นิทานอีสปเรื่อง หมาป่ากับหมาจิ้งจอกเพื่อนรัก กาลครั้งหนึ่ง มีหมาป่ากับหมาจิ้งจอก ได้สาบานตัวเป็นเพื่อนตายว่า จะไม่ทำอันตรายต่อกัน และจะช่วยกันทำมาหากิน โดยหมาจิ้งจอกมีหน้าที่ไล่ต้อนสัตว์ป่าที่จะมาเป็นอาหาร ส่วนหมาป่าร่างใหญ่ ก็คอยจับสัตว์ป่าเหล่านั้น แล้วแบ่งอาหารกันกินอย่างอิ่มหนำสำราญทุกวันไป สมเป็นเพื่อนกันโดยแท้ แต่อยู่มาไม่นาน ได้บังเกิดความแห้งแล้งกันดารทั่วทุกหย่อมหญ้าในป่านั้น บรรดาสัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างเดือดร้อนเหลือประมาณ เพราะอาหารหายากยิ่งขึ้นทุกวัน หมาป่ากับหมาจิ้งจอก ถึงกับอดอาหารติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันอยู่เสมอ จนในที่สุด หมาป่าไม่สามารถทนหิวได้อีกต่อไป จึงกระโจนเข้ากัดหมาจิ้งจอกเพื่อนตายของมัน เพื่อหวังกินเป็นอาหาร จะได้พ้นจากความตาย เพราะไม่มีอะไรจะกิน หมาจิ้งจอกก็ดิ้นร้องขึ้น ก่อนจะกลายเป็นอาหารของหมาป่าว่า
เจ้าเพื่อนตายของข้า คำสาบานของเจ้าเอาไปทิ้งไหนเสียเล่า
เจ้าหน้าโง่ เจ้าเคยเห็นคำสาบานหรือไฉน ใครบอกเจ้าว่าโลกนี้มีคำสาบาน คำสาบานเป็นเพียงคำพูดเท่านั้น ครั้นพูดออกไปแล้วก็ไม่มีตัวตน หรือแม้แต่เงาก็ไม่มี
ว่าแล้วหมาป่าก็กินหมาจิ้งจอกเป็นอาหาร แก้หิวในมื้อนั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีคำมั่นสัญญาในหมู่โจร นิทานเรื่องนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ